ครับ เดี๋ยวผมจะลองเขย่าดูก่อนนะครับว่าคราบสกปรกหรือว่าคราบฝังแน่นที่อยู่ในขวดแบบนี้นะครับจะออกหรือเปล่าสำหรับขวดใบแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกหรือว่าขวดแก้วนะครับใช้วิธีนี้นะครับจะออกแน่นอน เดี๋ยวลองน้ำใส่ลงไปแล้วเขย่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับสำหรับคราบฝังแน่นนะครับที่อยู่ในขวดเดี๋ยวเทออกเลยครับ ใบแรกนะครับไม่ออกเห็นไหมครับยังฝังแน่นติดอยู่ในขวดเลยครับและใบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเขย่ากันดูนะครับ เดี๋ยวเราเทน้ำออกดูครับ เดี๋ยวดูคราบนะครับยังอยู่หรือเปล่านะครับเห็นไหมครับคราบยังอยู่ใน
คราบที่อยู่ในขวดแบบนี้นะครับ เรานำมือลงไปล้างไม่ได้ เราจะทำอย่างไรในการกำจัดคราบที่อยู่ในขวดให้ออกแบบง่ายๆ สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ท่องที่ไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่องการกำจัดคราบที่อยู่ในขวดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานำมือลงไปล้างไม่ได้ เราจะกำจัดคราบที่อยู่ในขวดได้อย่างไรนะครับ ในวันนี้ทางช่องที่ไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการกำจัดคราบที่อยู่ในขวดให้ออกแบบง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ขวดใบนี้นะครับ เราจะนำขวดไปล้างได้อย่างไร เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะนำน้ำนะครับ ลงไปล้างก่อนนะครับว่าคราบสกปรกในขวดทั้งสองใบนี้นะครับ จะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขย่าดูก่อนนะครับว่าคราบสกปรกหรือว่าคราบฝังแน่นที่อยู่ในขวดแบบนี้นะครับ จะออกหรือเปล่าสำหรับขวดใบแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกหรือว่าขวดแก้วนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ จะออกแน่นอน เดี๋ยวเราลองน้ำใส่ลงไปและเขย่าแบบนี้ดูก่อนนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่านะครับสำหรับคราบฝังแน่นนะครับ ที่อยู่ในขวด เดี๋ยวเทออกเลยครับ ใบแรกนะครับ ไม่ออกเห็นไหมครับ ยังฝังแน่นติดอยู่ในขวดเลยครับ และใบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเขย่ากันดูนะครับ เดี๋ยวเราเทน้ำออกดูครับ เดี๋ยวดูคราบนะครับ ยังอยู่หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับคราบยังอยู่ในนี้นะครับ แต่วันนี้ทางช่องดีไทย p.channel จะมาแนะนำตัวนี้เลยครับ ในการกำจัดคราบที่อยู่ในขวดให้ออกแบบง่ายๆ โดยเรามาใช้ผงซักฟอกเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เพียงนิดหน่อยเองครับ เราใส่ทั้งสองใบเลยนะครับ และเราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นทรายครับ ทรายหยาบนี่แหละครับ ใส่ลงไปในขวดทั้งสองใบเลยครับ ทุกท่านจะสงสัยนะครับ ใส่ทรายลงไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับ แต่บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเราใส่ทรายลงไปในขวดทำไมนะครับ ใส่ลงไปเยอะเลยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเราจะเติมน้ำลงไปเลยครับ และหลังจากนี้นะครับเราจะทำการเขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับ และเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ และวันนี้นะครับเราก็เขย่าอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงครับ ตอนนี้เราทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วนะครับเราจะมาเขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ น้ำด้านในสีเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ เราดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเทน้ำออกกันเลยครับ อันนี้เป็นใบแรกนะครับและอันนี้เป็นใบที่สอง เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปล้างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเทน้ำออกดูนะครับว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในขวดจะออกไปหมดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันเลยครับ ดูดิครับ คราบสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ด้านในขวดนะครับออกไปหมดเลยเห็นไหมครับแสดงว่าวิธีการใช้ทรายและผงซักฟอกในการล้างนะครับใช้ได้ดีเลยครับ เห็นไหมครับ คราบสิ่งสกปรกที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ออกไปหมดเลยเห็นไหมครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการแก้ปัญหาคราบสกปรกที่อยู่ด้านใน ที่เรานำมือลงไปล้างไม่ได้นะครับ วิธีนี้นะครับใช้ได้ผลดี และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถี p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถี p.channel ครับผม การแก้ปัญหาคราบสิ่งสกปรกที่อยู่ด้านในขวดนะครับทำแบบนี้เลยครับ ได้ผลดีแน่นอนครับ